มาดูกันค่ะสกายวอล์กที่ถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทย ความยาว 150 เมตรที่นี่คือสกายวอล์กนะคะที่ดอยเวาค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว อยากให้เห็นบรรยากาศโดยรอบก่อนเนาะนะว่า 150 เมตรอะยาวและเสียวและสวยแค่ไหนนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่าแล้วนะคะ จะเป็นเมียนมาแล้วนะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นจะเป็นเมียนมาแล้วนะคะทุกคนคะนี่แค่ข้ามเขาเรียกว่าสะพานอันดับหนึ่งสะพานหมายเลขหนึ่งนะคะ ก็ไปข้ามฝั่งเมียนมานะคะ 150 เมตรค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหม ภาพชัดเสียงชัดกดเลข5ให้หน่อย ภาพชัดเสียงชัดกดเลข5ให้แม่อังนิดนึงนะ เดี๋ยวแม่จะพาชมสกายวอล์กเนาะทุกคนคะอยากให้เห็นนะ ก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กเนาะ ก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กนะคะทุกคน เราจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเนาะ ไม่ใช่เปลี่ยนรองเท้าต้องสวมนะคะ รองเท้าผ้านะคะ เป็นรองเท้าผ้าแบบนี้เนาะ เพื่อไม่ให้พื้นกระจกเขาเสียหายนะคะ สวมเข้าไปในรองเท้าเราเลยเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ สวมเข้าไปได้เลยกับรองเท้าที่เราใช้เนาะ สวมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเคาะจอเคาะใจให้แม่อังหน่อย ฝากเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้อังหน่อย จะพาชมสกายวอล์กที่ถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทยนะ